สระแก้ว ของจอนนี่เขาก็ฟ้องที่สระแก้วค่ะศาลจังหวัดสระแก้วนะคะ ข้อหาหมิ่นประมาท แชร์รูปภาพที่เขานั่งเรือกันนะคะ แล้วก็รูปที่เขาใส่ชุดไทยกำลังฟ้อนดาบ ประมาณนั้น เออ เขาฟ้องหมิ่นประมาทค่ะ ก็เดี๋ยวไปว่ากันในชั้นศาลสระแก้วบ้านผม อืม เออ ก็นั่นแหละ ทุกวันนี้มันมีกฎหมายค่ะทุกคน การจะด่าใครสักคนหนึ่งมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราสามารถไม่เอารูปแขวนประจานก็ได้นะคะ ทุกวันนี้มันฟ้องร้องกันได้ง่ายมาก
เสียชีวิตวะ
พี ดี พี เอ ค่ะทุกคน ทั้งเอารูปลง อ้อเองก็มีนะคะที่คนแขวนรูปอ้อลงไป แล้วก็เอาข้อมูลส่วนตัวอ้อไปแขวนเนี่ย อันนี้ก็ ก็โดนนะคะ เออ มันชัดเจน
เสียชีวิต
อ๋อ อ้อไม่ทราบหรอกค่ะว่าคุณตั๊กอยู่ไหน ไม่ได้เป็นเพื่อนกับคุณตั๊กค่ะ เออ ไม่เจอกันหลายอาทิตย์ ไปไหม ไปน้ำท่วมไหม เสือ เสือวิทย์ไปน้ำท่วมไหมจากสวิส สวิตเซอร์แลนด์ สวัสดีค่ะ
เขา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 บ้าเหรอมึงว่าเขาบ้าเหรอ
ก็เอ่ยชื่อนามสกุลพี่หนุ่มขนาดนั้นนะเนาะ
คือว่าเบอร์
เออ ก็ ก็ต้องโดนแหละค่ะ
เออ
ตอนแรกกะว่าจะนอนถึงเที่ยง แต่วันนี้มีงาน เอ่อ เป็นวิทยากรให้กับนักศึกษาปริญญาโท เขาให้อ้อไปพูดในเรื่องของจิตอาสาหลักสูตร หลักสูตร เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ จิตอาสาเกี่ยวกับการศึกษาอะไรสักอย่างหนึ่ง เข้าไปเป็นหลักสูตรของการศึกษา ก็เลยไปเป็นวิทยากร อ้อก็แจ้งเขานะว่าอ้อไม่วิชาการเนาะ อ้อไม่ใช่นักวิชาการ จะให้อ้อพูดถึงเรื่องจิตอาสาแนววิชาการอ้อพูดไม่เป็น ฉะนั้นอ้อเป็นแนวปฏิบัตินะคะ ถ้าอยากปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ ต้องให้เขาได้ลงไปสัมผัสเองด้วย การที่ เอ่อ เอาคำว่าจิตอาสาไปเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนเป็นเรื่องที่ดีไหม เป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่เราจะใช้แต่ทฤษฎีสอนเด็กไม่ได้ ต้องให้เขาลงมือปฏิบัติธรรมกับสถานการณ์จริงๆ ซึ่งอ้อมองว่ากลุ่มจิตอาสาเนี่ยในประเทศไทยมีเยอะ มูลนิธิต่างๆมีเยอะ ถ้าโรงเรียนจัดการเรียนการสอนหรือจัดภาคปฏิบัตินะคะ ประสานงานกับองค์กรต่างๆที่ทำประโยชน์ให้กับสังคม และเอาเด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ยลงไปทำจริงๆนะ กลุ่มแรกที่ควรจะทำคือกลุ่มเด็กเกเร นะคะ กลุ่มเหล่านี้เขาคิดว่าเขาตัวเองแน่ ตัวเองเก่า ตัวเองเจ๋ง เอาเวลาที่มีอยู่ไปทำเฮ่เยอะ นะคะ ต้องเอากลุ่มเด็กเหล่านี้ให้เขาลองมาช่วยเหลือคนอื่นดู โดยที่เปลี่ยนจากการที่ไปสร้างภาระให้สังคม เปลี่ยนจากการที่ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน ลองมาช่วยเหลือคนอื่นดู ว่า ชีวิตเขายังมีค่านะ ที่ไม่เอาตัวเองไปทำตัวสำเร็จเทเมา เอา เอาตัวเองไปทำตัวเป็นเด็กเลวอย่างเงี้ย เออ เป็นเด็กเลวมีคนสาปส่งนะคะ ไม่ได้มีใครชื่นชม ถูกไหม แต่ถ้าคุณมาทำประโยชน์กับสังคม คุณลองไปลงพื้นที่เอง คุณลองไปรับรู้ถึงคนที่เขาแย่กว่าคุณ ทั้งที่คุณแม่งโคตร โคตรแบบเกิดมาโชคดีมีโอกาส มีพ่อแม่ครบ มีพ่อแม่ส่งเสียเลี้ยงดู เรียนหนังสือ แต่กับเด็กบางคนที่เติบโตขึ้นมาโดยขาดพ่อแม่ โดยถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัว โดยถูกกระทำต่างๆ แล้วถ้าเราเอาเด็กเหล่านี้เนี่ยนะคะ เข้าไปลงไปภาคปฏิบัติจริงๆเนี่ย เพราะว่ามันโคตรดี แต่ระบบการศึกษาไทยก็อย่างว่าละค่ะ อืม มันไปสอนใครไม่ได้นะ เอาตรง เรื่องการทำงานจิตอาสามันสอนใครไม่ได้ค่ะ ทุกอย่างมันอยู่ที่จิตสำนึกของเรา ทุกอย่างมันอยู่ที่เราทั้งหมด ฉะนั้นเองให้อ้อไปสอนคนนี้ให้มีจิตสำนึกอ้อสอนไม่ได้ อืม นั่นแหละ แต่ทำแล้วนะคุณจะรู้ว่าชีวิตคุณแม่งมีคุณค่าอีกเยอะ จริงๆ ต้นอ้อไม่ใช่คนสวยเลยค่ะ แต่โคตรเท่ ขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้จะไปรักษาฝ้าแล้ว ดูดิ ดูฝ้าดิ ดูที่ว่า คลินิกนี้จะรักษาฝ้าอ้อให้จางลงได้เยอะขนาดไหนนะคะ นี่ อันนี้ฝ้านะ อือหือ เห็นไหม ทาสีปากนี้แล้วรอด รอด รอด อ๋อ ถ้าอ้อนั่งแอร์นานจะเป็นค่ะ เป็นคนสวยมักเป็นภูมิแพ้ตลอดเลยค่ะ คุณอิ๋ว ติดตามนานมากแล้วค่ะ ชอบมากตอนเคสขยี้ อ๋อ อย่าพูดถึงชื่อนี้ค่ะ คุณพี่ค่ะ ไม่เป็นสิริมงคลกับดิฉัน อย่าพูด <laughs> ไม่เอาไม่พูด ไม่เอาไม่พูด เรามีมิตรดีกว่าเรามีศัตรูนะคะ บางคนบอกว่าอย่าไปคบกับคนนี้คนนี้นะ อ้อไม่ทราบหรอกว่าพวกคุณมีปัญหาอะไรกันกับใครบางคน แต่ในเมื่อเขาเป็นมิตรกับเรา เราก็ควรจะเป็นมิตรกับเขา แค่นั้นเอง ถูกไหมคะ อืม คุณอี้แทนคุณมาแล้วค่ะ คุณอี้คะ เมื่อไหร่คุณจะมารับเป็นที่ปรึกษาให้กับมูลนิธิเป็นหนึ่งคะ ดิฉันเตรียมเสื้อไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะ จะให้คุณอี้ทำแต่เรื่องพวกมิจฉาชีพออนไลน์อย่างเดียวเลยค่ะ คุณอี้เก่งมากเรื่องนี้ คุณอี้เอาเตรียมเสื้อมาให้แล้วนะนี่ เรียบร้อยแล้วนะ อุ๊ย ติดฟัน เห็นทนวยฟ้องไปมั่ว ใช่ค่ะ อี้น่าจะเป็นรายต่อไป ที่จะได้รับ จะได้รับหมายจากทนายธรรมราช คือปกติคนมนุษย์ธรรมดาทั่วไปเห็นหมายจากตำรวจจากอะไรเนี่ย ก็จะตกใจวิตกกังวลใช่ไหม ทุกวันนี้อ้อชินแล้วค่ะ มาอีกเหรอ ก็เอาดิ อะไรแบบเนี้ย เออ ก็มาอีกสิ เออ มา มาให้หมด มาครั้งเดียว อย่าพร่ำเพรื่อนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย สมาคมทนายไม่ทำอะไรเลย ไม่รู้เหมือนกัน ยิ่งไม่รู้ ยิ่งไม่เข้าใจ ยิ่งรู้ ยิ่งไม่เข้าใจ เออ คืออะไรวะ ยิ่งไม่รู้ ยิ่งไม่เข้าใจ ขอเป็นอีกกำลังใจขอบคุณค่ะ ร้านเจริญรักการ์เด้นขอบคุณนะคะ ที่ร้านต้องการให้ไปรีวิวอะไรบอกนะคะ
อืม
จากหลายเห็นร้านไหนขายของสิรับรีวิวอย่างเดียวเลย เขาไปพบหมอ เราอย่ามานินทาเขาในนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะฟ้องเรา เออ คนบางคนก็ไม่ค่อยแมนเท่าไหร่หรอก นะ เคยมาคอมเมนต์ใน TikTok เราในเฟซเรา พอไปขึ้นศาลบอก ไม่ใช่ของตัวเอง ไม่ใช่เขา <sighs> เมื่อไหร่อี้แทนคุณจะร่วมมือต้นอ้อคะ ปฏิเสธไม่ได้แล้วนะคะ เพราะคุณคือทีมอเวนเจอร์ คุยกันแล้วค่ะ ว่าชวนอี้มาเป็นที่ปรึกษาให้มูลนิธิอยู่ ก็อี้ยินดี เดี๋ยวรออ้อเคลียร์เรื่องที่มันเกิดขึ้นก่อน ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเปิดตัวอีกทีหนึ่ง ใช่ อีเก่งมาก ก็ทำคนละเรื่องไง ของอี้ก็เอาเป็นแนวอันนั้นไปเลยค่ะ พวกแบบ เอ่อ พวกโกงออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเออเออ
มันมีคนพยายามที่จะ
ไม่ค่อย
ให้มูลนิธิอ้อปิดให้ได้ พวกเชื่อมจิตเป็นยังไงบ้างคะ <laughs> อืม อย่าให้พูดนะ แอดมินมีใครโดนฟ้องบ้าง เอ่อ แอดมิน แอดมินเดือนหรือเปล่า อ้อไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่มีค่ะ แอดมินสาว ถ้าเป็นอ้อนะ อ้อมีเงินขนาดนั้น อันนี้พูดในมุมแบบ ขอพูดได้ไหม ขอพูดได้ไหม เรา เราวิจารณ์แบบคนชมหรือว่าคนที่เป็นประชาชนได้ไหม ถ้าเป็นอ้อ อ้อจะไม่ซื้อทองแบบนั้น ไม่ซื้อ อ้อมีเงินบางคนเนี่ย บางคนเนี่ย อ้อไม่ได้ อ้อไม่ได้ อ้อไม่ได้ซ้ำเติมผู้เสียหายนะ เห็นใจเขาค่ะ แต่ถ้าเป็นอ้อ อ้อจะไม่เอาเงินแบบไปซื้อทองแบบออนไลน์แบบเนี้ยที่เขาไลฟ์สด อ้อมีเงินในมืออ่ะ อ้อเดินไปห้างก็ได้ คุณออกมาจากบ้านเนี่ยร้านทองเยอะแยะ อ่า เราพูดแบบไม่ดัดจริตกันก่อนนะ เห็นใจไหม เราเห็นใจค่ะ แต่เราพูดในโลกของความเป็นจริงว่า ตั๊กเขาก็ฉลาดในการขาย ถูกไหมคะ เขาทำธุรกิจไง แต่ความฉลาดของเขาอ่ะ มัน มันเหลี่ยมเกินไป มันเหลี่ยมจนเอาเปรียบคนอื่นเกินไป ไอ้ส่วนคนที่อยากได้ เขาก็เห็นของแถมเยอะไง เออ เอา เอาเป็นว่า ใช่ ส่วนมากจะเป็น fc เขาที่ซื้อ เพราะว่าเชื่อใจ ถูกไหมคะ เพราะว่าเชื่อใจ อ่า เพราะเขาเชื่อใจเขาก็เลยอุดหนุน เขา เขาเชื่อใจเขามั่นใจ อ่า แต่อ้อมองแล้วอ่ะ ร้านทองจริงๆเลย ทองจริงๆเลยเนี่ยเขาไม่แถมหนักขนาดนี้ มันเป็นไปได้ยากมาก อ้อคนหนึ่งเลยไม่หลงกลในการสั่งซื้อทองออนไลน์เด็ดขาด คุณมีเงิน อ่ะ คุณจะซื้อทองบาทหนึ่งไง คุณมีเงินคุณเดินเข้าร้านทองไปเลยอ่ะ ถูกกว่าที่เขาไลฟ์ขายออนไลน์ด้วยนะคะ เออ เราไม่เสี่ยงขนาดนั้น บางคนซื้อหมดไปห้าหกแสนนะคะทุกคน นั่นคือคุณโคตรไว้ใจ แต่ว่าร้านเขาก็ไม่ควรเอาความไว้ใจเชื่อใจมาทำลายเขาแบบนี้ เออ ไม่ควร โอ้ ออคิดว่ารอดยาก ไม่ อ้อไม่ได้อยากกล่าวหาหรืออะไรนะ แต่ว่าอ้อตามข่าวไหมก็ตามอยู่นะคะ แต่คิดว่ารอดยากไหม ตอนเนี้ยยากแน่ๆ แต่ว่าเอาจริงๆนะ ถ้าวันนั้นออกรายการโหนกระแสจบ หลังจากจบรายการขึ้นรถกลับบ้าน หรือไม่ต้องสัมภาษณ์อะไรทั้งสิ้น ให้ผัวสัมภาษณ์ไป เรื่องมันจะไม่บานปลายอย่างนี้เลย เพราะคุณตอนออกรายการคุณเงียบ คุณนิ่ง แต่พอคุณลงมาจากรายการโหนกระแส โอ้โห เหมือนไลฟ์สดเลย เหมือนไลฟ์สดเลย จับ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 แล้วยังพูดไม่ดีใส่ทีมงานโหนกระแสอีก โอ้โห เละ เละตุ้มเป๊ะนะมาเละตุ้มเป๊ะเลยค่ะ บอกเลย ต้องระวัง ต้องระวังเลยค่ะ เออ คือ คืออย่างวันนั้นที่ลงมาจากรายการแล้วสัมภาษณ์เนี่ย ก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่พอมามีเรื่องที่ เอ่อ ไปคุยกับนักข่าวทีมโหนเนี่ย โอ้โห จบเลยอ่ะ คุณรู้ไหมพี่หนุ่มถ้าไม่ชอบใครคือไม่ชอบเลยนะ จริงๆ มีเรื่องกับตำรวจดีกว่ามีเรื่องกับพี่หนุ่ม ฉันบอกเลย จริง แล้วแบบ ถ้าอ้อมมีเงินขนาดนั้นนะเว้ย อ้อมไม่อวดนะ รวยเงียบๆไม่ได้หรอ เออ ไม่ต้องเอาเงินมาเป็นร้อยเป็นพันปึกมาโชว์นะ คนเขาก็จะต้องถามสิว่า เฮ้ย มึงทำธุรกิจอะไรอ่ะ ทำไมแบบเงินมหาศาลขนาดนี้ แค่ขายของ ขายอาหารเสริม ขายครีมนี่มันรวยขนาดนี้เลยเหรอวะ ถูกไหม เนี่ย จากที่ออกรายการเสร็จจะจบตรงนั้นไม่จบ ลากยาวมา นู่นเลยคราวนี้ฟอกเงินเลยคราวนี้ หนักเลยค่ะคราวนี้ แก้ยังไงคราวนี้ ยาก เห็นว่าอีกวันสองวันนี้จะเข้ามอบตัวนะคะ อ่า จะเข้ามอบตัว ก็ต้องรอดู ว่า เขาจะมามอบตัววันไหน แต่เห็นว่ารถเนี่ยขนไปแล้วนะคะ ขนไปเรียบร้อยแล้ว อืม สวัสดีครับเจ๊คนสวย ผมสงสัยอย่างเดียวรูปก่อนศัลยกรรมของตั๊กจริงไหม คืออย่างนี้ค่ะ ไอ้เรื่องที่หน้าเก่าเขาจะเป็นยังไง อันนี้อ้อไม่ไม่ซีเรียสนะ เพราะทุกคนเรามันก็ต้องเปลี่ยน ต่อให้เราไม่ศัลยกรรม แต่หน้าตาเราจาก ยี่สิบ ปีที่แล้วจะกับปัจจุบันมันก็จะเปลี่ยนไป ตามกาลเวลา ถูกไหมคะ แต่สำหรับใครที่ศัลยกรรมเป็นธรรมดาค่ะ มันต้องสวยกว่าอดีตอยู่แล้ว เพราะเราทำให้มันดีขึ้น เรื่องนี้อ้อไม่ได้ซีหรอก ถ้าอ้อเป็นเขาอ้อก็ทำค่ะ เพราะเพราะเงินมันเยอะ ถ้าอ้อเป็นเขาอะมีเงิน ขนาดอ้อไม่มีเงินอ้อยังทำศัลยกรรมเลย ไม่ต้องรอให้รวยแล้วค่อยทำไม่ใช่หรอก คนเรามันทำเพื่อดูดี นะคะ บางคนก็ไปบอกว่าเขาทำ เอ่อ หรือเขารู้ล่วงหน้าไหมที่เขาจะต้องทำแบบนี้ เขาก็เลยเปลี่ยนหน้าตัวเอง ไม่ใช่นะคะ อืม เขาบอกว่าเขาไม่หนี เพราะว่า ถ้าเขาจะหนีออกนอกประเทศเอามองอย่างนี้นะ เขาจะไม่กลับมาชดใช้ค่าเสียหายเลย เนี่ยเขายังเปิดให้คนเข้ามาเคลียร์เงินเขาอยู่ แต่คุณคิดว่ามันจะหมดไหมอ่ะ เออ คิดว่าจะหมดไหม อ๋อเห็นคลิปสร้างคอนเทนต์แล้ว อันนั้นทุเรศจริง ไอ้ ไอ้อ้อไม่ได้กลัวเงินเขาหมดจากการชดใช้ผู้เสียหาย กลัวหมดจากการยึดทรัพย์ แต่ตอนนี้เขาน่าจะโยกย้ายเงินแล้วหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ เพราะว่าณตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้ออกหมายเรียกหมายจับเขา ฉะนั้นบัญชีก็ยังไม่ถูกอายัด ก็น่าจะยัง ยังโอนให้ เอ่อ คนอื่นครอบครัวได้อยู่นั่นแหละค่ะ อืม แต่หมอปลายทำนายไว้ว่า เขาจะมี เขาทำธุรกิจ เทาๆ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นจริงหรือเปล่า เงินไม่อยู่แล้ว เงินเขาโอนถ่ายออกหมดแล้วค่ะ ไม่อยู่หรอก อืม เขาให้เวลา ให้ ให้เวลายายหรือเปล่า ถ้ามีแบ็คก็ต้องเป็นแบ็คที่แม่งใหญ่พอสมควร
แล้ว
ถูกไหม
แต่เราทุกคน
มีเงิน มีแบ็ค โอ้ ดีไปหมดเลย เรานี่ ไม่มีเงิน ไม่มีแบ็ค <laughs> คือถามว่าเขาจะกลับมาทำธุรกิจทองเหมือนเดิม เพราะว่าคนไม่น่าไว้ใจแล้วแหละ แต่ถ้าเป็นธุรกิจอื่นๆ อาหารเสริมครีมเขาอะน่าจะกลับมาขายได้ แต่ถ้าเป็นขายทองไม่น่าจะได้ ใช่ ตอนแรกเขาอาจจะไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้นะคะ อ่า แต่คุณอย่าล้อเล่นกับระบบโซเชียลมีเดีย โหแรงจริง บอกเลยว่าแรงมาก <laughs>